ทำไมคนทำดีแล้วยังไม่ได้ผล ตรงๆปลูกมะม่วงวันนี้แล้วไม่ได้กินพรุ่งนี้ใช่ไหม มันมีการคานกันของอำนาจบุญบาปในตัวเองอยู่จริงไหมครับ ท่านทั้งหลายครับถ้าต้องรับผลกรรมจะสุขทุกข์มากน้อยขึ้นกับอะไร ความจำดีทุกข์หรือสุขกับการรับผลกรรมมากๆครับ คุณพี่ว่าไงครับ ทุกข์ น้องว่าไง สุขทุกข์ คุณพี่หน้าครับ ทุกข์ ท่านทั้งหลายครับ พระพุทธเจ้าความจำดีไหมครับ จำได้อนันตชาติเลยนะครับอนาอตีตังคัสยาบุเพสันนิวาสายานุสติล่วงรู้ชาติ ความจำดีถ้าจำได้ในลักษณะที่ว่าเราเห็นเขาทำกับเราไว้โดยที่เราก็เห็นด้วยว่าเราเคยทำเขาไว้มันโอเคโอเคเลยนะครับมันจะเกิดภาวะเตือนตัวเองขึ้นมาว่าโอ้ยชาตินั้นกูทำมึงมากกว่ามึงทำกูอีก <laughs> นะครับมันจะง่ายต่อการให้อภัย นะครับจึงทุกข์น้อยกว่านะฮะ ทุกข์น้อยกว่าถ้าจำได้ดีจริงๆทุกข์น้อยกว่า